สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโบรกเกอร์เทรดที่ได้รับคะแนนสูงในชาร์ตของ WikiFX ชื่อโบรกเกอร์ AXI ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันค่ะ AXI ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเจ็ด ที่ซิดนีย์ ออสเตรเลีย และต่อมาได้ขยายฐานการเป็นอยู่ในภูมิภาคอื่น ๆ รวมถึงยุโรปและตะวันออกกลาง AXI Trader ยินดีต้อนรับนักเทรดทุกประเภท หากคุณเป็นมือใหม่และต้องการเริ่มต้นโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมาก การฝากเงินขั้นต่ำ ศูนย์ ดอลลาร์ และที่ใช้งานง่ายเป็นที่น่าพอใจ สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มากขึ้น คุณจะชอบตัวเลือกการเทรดที่หลากหลาย สเปรดที่ดี และการดำเนินการที่รวดเร็ว และสำหรับผู้ที่สนใจในคุณสมบัติขั้นสูง AXI มีระบบ อี ซี เอ็น และ MetaTrader สี่ ที่น่าสนใจอย่างมาก AXI Trader อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยงานกำกับดูแลจาก สี่ ประเทศที่แตกต่างกัน ในนั้น เอฟ ซี เอ ของสหราชอาณาจักรและ เอ เอส ไอ ซี ของออสเตรเลีย เป็นหน่วยงานกำกับดูแลระดับโลกที่รับรอง ภายใต้หมายเลขใบอนุญาตการกำกับดูแล สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสอง สเปรดและค่าคอมมิชชั่นต่ำ การบริการลูกค้าที่ยอดเยี่ยม และรองรับภาษาไทยด้วย รวมถึงโบรกเกอร์ยังมีกิจกรรมและโบนัสเงินฝากมากมาย และมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าค่ะ